ครับเพื่อนๆเพื่อนช่างวิทย์เลิงนกทานะครับ SONY นะครับเปิดไม่ติดนะครับเสียบปลั๊กไฟเข้าเปิดไม่ติดลูกค้าบอกว่ากรณีนี้ก็คือเครื่องเปิดติดนะครับแต่ใช้เวลานานนะครับ นะครับ อ่ะมาดูกันดูรุ่นกันนะครับ เอส แซด สองเก้าสอง เอ็ม ห้าศูนย์ นะครับ เปิดฝาออกมามันจะมี มันจะมองเห็นไหม นะครับในส่วนนี้นะเปิดติดช้าเปิดอะไรพวกนี้นะมันต้องมาดูพวก C พวกอะไรที่มันอยู่นี่นะมันจะบังๆอยู่ อยู่ภาคจ่ายไฟเนี่ย มันจะมี C มี R อยู่ข้างในเนี่ย แล้วมองลงไปตรงนี้นะครับ อืมมันต้องไปเปลี่ยน C นะพูดถึง มันจะเปิดติดบ้างไม่ติดบ้างเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่มันจะมันบังนะมันมองลงไปไม่เห็นนะมันบังๆอยู่เนี่ยนะครับถ้ามองด้วยสายตาเนี่ยมันมันจะเห็นอยู่ แต่ว่าถ่ายภาพออกมาเนี่ยมันจะมืดเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นี่นี่คือซิงค์ ไอ ซี จ่ายไฟเนี่ยนะ นะครับมันจะมองลงไปในมุมนี้ เนี่ย อ่ะเดี๋ยวต้องเลื่อนออกมานะ อ่ะทีนี้เลื่อนออกมาเห็นแล้วมันมันชัดขึ้นนะนี่นะครับ นี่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  C ตัวนี้ บางเครื่อง R มันไหม้ด้วยนะครับแต่ว่าตัวนี้มันไม่เป็นไรนะพูดถึง จริงป่ะล่ะ นี่ R หกสิบแปดโอห์มอยู่เนี่ย เนี่ย C ตัวนี้นะ C ตัวที่เห็นอยู่เนี่ย นะครับ นั่นแหละไปเปลี่ยน C ตัวนั้นออก ครับผมดูตะกั่วนะครับ C หกสองสี่นั่นเพื่อนนะ C หกสองสี่นะครับ ดูตะกั่วออกแล้วนะแล้วทำการเปลี่ยนนะครับ เป็นยี่สิบสองไมโครฟารัดนะครับเพื่อนๆยี่สิบสองไมโครฟารัดห้าสิบโวลต์นะครับ นะครับ มันตั้งยังไงมันจะได้อ่านได้ง่ายเนี่ย ยี่สิบสองไมโครฟารัดนะครับ ห้าสิบโวลต์นะครับ ดำเนินการนะครับใส่ C เข้าไปแล้วก็ทำการบัดกรีตะกั่วใหม่นะครับ อืม ก็ล้างทำความสะอาดนะครับเพื่อนๆประสบการณ์พาไปอะไรอย่างนั้นนะครับเคยทำนะครับ ก็คงจะมาดูกันว่า มันจะเป็นยังไงนะครับจะติดจะไฟเขียวขึ้นไหม อ่ะว่ากันไปนะครับตรงนี้นะฮะแต่ว่าแต่ก่อนแต่เก่าก็เคยทำได้ละแบบนี้ละนะครับ ยัดเข้าไป เดี๋ยวผมจะลองเสียบปลั๊กดูนะครับ เนี่ยจอมันค่อนข้างที่จะบัง เสียบปลั๊กนะครับ ดังแกลกรีเลยโอ้มีเสียงจ้ว มีไฟเขียวๆกระพริบอยู่ด้านหน้านั่น โอ้ มันต้องได้แน่นอนเลยว่ะ อื ขึ้นบ่หน้าจอเบิ่งดู ขึ้นเอาโอเคนะ เบิ่งรูปเบิ่งภาพมันตัวแบบพี่น้องเลยค่ำแล้วนะครับมืดแล้วนะครับมืดแล้วตะวันคล้อยต่ำ ปิด รอหน่อยนึงนะสีเขียวตัวนี้กระพริบก่อน นะครับก็ขึ้นมานะครับ ปิดดับไหม นะครับ อืมนะครับ เปิด รุ่นนี้สวิตช์กดเบาๆนะครับไม่ได้กดแรงนะสวิตช์ไม่ใช่ main switch นะครับเป็นสวิตช์ standby นะครับ อ่าเดี๋ยวผมต่อ เอ วี เข้านะเพื่อนนะ โอ้ยกับมืดคักจะหน่อยนะ มืดแห้งนี่พี่น้องคำหลายละ
แม้ว่าเราพาจะได้เว้าร้องไข่แก่งสุวรรณฟังเมืองก่อนนะ วันนี้อาตมาภาพจะดำเนินหน้าที่แม่วันละภาสืบต่อไปใจความว่าอธิเตกิลนาธิกาโนบ้านเมือง
เอาดูได้นะครับมีไฟเข้าอะไรได้ปิดก็ดับแล้วนะฮะ เปิดก็ได้เลยนะครับเพื่อนๆก็
ครอบครัวส่วนบุตรหรือสามีก็ตายไปหลายปีแล้ว
ช่างวิทย์เรื่องทาจากไปนะครับ ก็ไม่เน้นที่จะมาถ่ายภาพอะไรหนูหรอกก็เพียงแต่ว่า
มีลูกชายบุตรบุญธรรมชื่อว่าเม
เรียกอะไรอ่ะ เอ่อมันเป็นจุดหลักใหญ่ใจความนะครับ เครื่องเสียงก็ไม่เน้นมาจิเปิดเพลงหรอกมันไม่ได้เพราะอะไรหรอกนะครับ จุดเสียมันอยู่ตรงนี้ แล้วทีนี้ก็เปิดลองก็ว่ากันไปนะเพื่อน ก็ตามนั้นแหละนะครับจุดเสียเป็นอย่างนี้เพื่อให้เพื่อนที่ กำลังทำอยู่นะเดินต่อไปได้ ช่างวิทย์เลิงนกทาไม่มีอะไรก็มากไปกว่านี้แล้วนะครับ เดินต่อไปได้หาเลี้ยงครอบครัวสืบไปนั่นแหละ ช่างวิทย์เลิงนกทาจากไปแล้วพบกันใหม่นะครับเพื่อนๆอันนี้มืดค่ำแล้ว
โสเมธิยปุริโสฝ่ายว่าเมธิยบุรุษกายามใดเกิดพอใจในรูปโฉมและผิวพรรณ
สวัสดีครับ
อยากได้